เฮ้ เราเริ่มทริปแล้วนะคะ วันนี้นีน่าจะพาไปมัลดีฟ อยู่กับนี่ด้วย
สวัสดีครับ
แบงค์นะคะ ถือว่าใช่ฮันนีมูนแล้วไหม
minimoon minimoon
minimoon เพราะว่าตอนนั้นน่ะนีน่าไปเปิดเจอเว็บใช่ไหมแล้วเนี่ยเห็นตั๋ว Bangkok Airways อะมันมีไปมัลดีฟแล้วมันแบบลดราคาถูกมากเลยแบบคนละ6,000มั้ง ก็เลย กดซื้อเลยโดยที่ยังไม่ได้จองอะไรอย่างอื่น ก็เลยได้ตั๋วมาก่อน
จองตั๋วมาก่อน
จองตั๋วมาก่อนใช่แล้วค่อยจัดกันก็เลยแบบ มาหลังแต่งงาน อันนี้เป็นทริปแรกหลังแต่งงานเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็น minimoon แล้วกันแล้วเดี๋ยวปีหน้าเราจะไปฮันนีมูนเต็มๆนะคะ ก็มีนั่งที่ Bangkok Airways นะกำลังไปมาเลที่มัลดีฟนะคะ แล้วก็เราก็จองแบบจองทัวร์ เอ้ยไม่ใช่จองทัวร์ จองแพ็กเกจโรงแรมนะคะ กับบริษัทเอเจนซี่ซึ่งเรียกว่ามัน work มันเป็นแพ็กเกจแบบ all inclusive ซึ่งเราจะไปพักกันที่ veligandu ส่วนเอเจนซี่ที่เราจองผ่านนะ ชื่อว่า Maldives อะไรนะ
Maldives Travel Expert
Maldives Travel Expert ใช่
ใช่
คือเขาดีมากเขาเตรียมทุกอย่างให้เราดูดิ อันนี้เขาก็ให้มา กระเป๋าสานแบบนี้ ดีมาก แล้วเขาก็เตรียมพวกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อมูลการเดินทาง โรงแรมเรามีอะไร มี facility อะไร จอง
brief แน่นมาก
ใช่ brief แน่นมาก แล้วก็จองนู่นนี่นั่นให้เราจองแบบ อะไรนะเรือออกไปทำนู่น snorkeling อะไรแล้วมีแถมด้วยพอรู้ว่าเป็นแบบหลังแต่งงาน
ฮันนีมูน
เออเขาคิดว่าเป็นฮันนีมูนใช่ป่ะ ก็เลยได้พวก dinner on the beach ได้สปาได้อะไรเงี้ย คือ work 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 ตอนนี้กำลังจะบินละ เดี๋ยวไปบินก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันที่
เมล
เฮ้อ
อ๋อไม่ใช่มาเล่มาเล่
เอาแบงค์เล่นมุกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
และตอนนี้เราก็อยู่ที่
อะไร บอดี้เมลเมล
แล้วมาลี
เมล
มาเล
ไม่ใช่มาเล่
แล้ว
เหรอมาเล่เหรอ
ว่ามาเล
อ๋อเหรอ
มาเลแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถเพื่อไป terminal สำหรับขึ้น
Seaplane
เย้เดี๋ยวขึ้นอีกหนึ่งรอบซึ่งขึ้นแบบสั้นมาก15 นาที นี่เรานั่งรถตู้อยู่ เพื่อไปขึ้น seaplane เป็นไงเมื่อกี้บินกี่ชั่วโมงนะ
สี่เนาะแป๊บเดียวเอง
4 ชั่วโมงครึ่งเลยนะว่า
เออแต่แบงค์หลับหลับแล้วนี่นะก็ปลุกปลุก
<laughs> แบงก์ก็น้ำลายไหลไหล เดี๋ยวให้ดูวิว คือเมื่อกี้ลงเครื่องมามีความแบบฝนตกนิดนึงแล้วนะ
เคลิมวันนี้เคลิม
วันนี้ครึมๆเดี๋ยวลองดูว่าแบบตอนขึ้น seaplane จะเป็นยังไง นี่ก็ ระหว่างทางนะคะ นี่เราอยู่บนไหนนะ
เราอยู่บน seaplane
Seaplane นี่เดี๋ยวเรากำลังจะ take off แล้วนะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้ว
10 ถึง 15 นาทีเนาะ
10 ถึง15 นาทีก็ถึงแล้ว And this is our captain.
ใช่
คือจะบอกว่า seaplane หรือเครื่องบินน้ำที่เนี่ยเขาเหมือนแท็กซี่อะคือเมื่อกี้เขาส่งไปแล้ว หนึ่งโรงแรมนะ ซึ่งตอนนี้ทำให้เครื่องบินของเราน้อยมากดูดิ เหลือแค่4 คนเองอะ เหลือแค่นี้เองอะไม่มีคนเหลือแล้วอะแล้วเขาก็ให้เราเนี่ยนะ เขาเรียกอะไรอะ แยกตัวกันอะเพื่อให้ที่นั่งมัน balance ให้มันทรงตัวได้นะคะ ก็ดีอะไปแล้วหนึ่งกรุ๊ปนะคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นโรงแรมที่นีน่าจะไปแล้ว โอ้
เปียกนะ
ชื่อว่าโรงแรม veligandu นะคะ veligandu เรากำลังจะไปเช็คอิน ฝนตกนิดนึงแหละ แต่แบบเดินได้ไม่อะไรมากนะแบงค์อยู่ไกลๆนู่น GoPro อยู่ ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเป็นการเปิดแชมเปญของคุณอิทธิกรนะคะ เพราะว่าทางโรงแรมเขาน่ารักมากเลยอ่ะ เขามีแชมเปญมาให้เราด้วย เป็นแบบ happy แบบว่าเพิ่งแต่งงานฮันนีมูนนะคะ นี่แบงค์กำลังนั่งง่วนอยู่ ไม่ใช่นั่งด้วยยืนด้วย คือเขามีแชมเปญตัวนี้แบงค์ยกขึ้นมาให้ดูหน่อย โมเอชองดองนะคะ แล้วเขาก็มี ไวน์ให้ด้วยอีกขวดหนึ่งนี่ แต่นี่เราจะมาดูกันว่าวันนี้จะได้กินไหมแชมเปญ มาแล้วป๊อกละป๊อกละ
เขย่าป่ะเขย่าป่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมันเลอะป่ะ
ใช้มีดป่ะใช้มีดป่ะ มีป่ะ มีป่ะ
ว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่อะ เอาปกติไหมเอาปกติไหม แฟนอ๋อปกติเมื่อกี้เพิ่งพูดว่าปกติ แฟนต้องใช้ป๊อกดิ
ออกยังไงอ่ะ
ใช้นิ้วโป้งดันดิ
โอ้โห บิดยังไม่ออกเลย
อะไรอ กู้กู้
อืม
มีเสียงป๊อกด้วย Cheers ยัง 2 3 2 3
เชียเชียเชีย
โอ้ และแล้วนะคะก็มาถึงวันสุดท้ายนะคะที่เราจะอยู่ที่นี่ที่มัลดีฟ veligandu แห่งนี้นะยังไม่อยากกลับเลยจริงๆนะมาอยู่ที่นี่ตั้ง 5 วัน 4 คืนนะคะตอนแรกคิดว่าแบบนานมากแต่จริงๆแล้วอะ รู้สึกสั้นมากยังไม่อยากกลับเลยก็ตอนนี้นะคะอุ๊ยทำไมมันมืดมืดมืดสว่างสว่าง โอเคก็ตอนนี้นะคะเราก็รอ seaplane มารับนะคะเพื่อไป airport แล้วก็กลับกรุงเทพแล้วค่ะ bye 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 veligandu เป็นทริปที่ประทับใจมากเป็นทริปที่พักผ่อนเยอะมากนะคะ ให้ดูบรรยากาศอีกรอบนึง นี่เราก็รอ seaplane นะคะ ตามนี้นะมาดูตรงนี้ดีกว่า น่ารักมากนะคะ นี่มีคน snorkel ด้วยนะ เห็นไหม เขาเรียน snorkel กันอะ สวยมาก bye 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 veligandu ก็อย่าลืมติดตามชมคลิปอื่นๆของนีน่าได้นะคะติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ทาง IG ด้วยนะแล้วก็ www.ninabeautyworld.com ค่ะหรือว่าดูคลิปอื่นๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะแล้วเจอกันทริปหน้าค่ะรับรองว่ามีอะไรสนุกๆมาให้ดูอีกแน่นอนวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บๆ